ก็สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอาจารย์พลพลัสศิลไมยหรืออาจารย์โจโจ้จินตกวี เจ้าของต้นฉบับหนังสือหลายๆเล่มนะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้นะครับก็คือ เล่มที่มีชื่อว่าจิบกาแฟจิ้มโทรศัพท์รับรายได้เจ็ดทางต่อวันหรือ Seven Way to Rich หรือเรียกสั้นๆก็คือหนังสือเจ็ดวิธีหาเงินนั่นเองครับ ซึ่งเป็นต้นฉบับ ล่าสุดที่ นำเสนอให้กับ หลายๆคนได้อ่านและก็นำไปสร้างรายได้กันครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ประเด็นที่สำคัญก็คือความฉลาดทางด้านการเงินครับ ซึ่ง มีรายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับในเรื่องของความฉลาดด้านการเงินซึ่งเป็น เรื่องที่จะต้อง ปลูกฝัง ความฉลาดนี้ให้กับลูกหลานเราตั้งแต่ยังเด็กเลยนะครับและเขาจะได้ ดำเนินชีวิตในทิศทางที่ถูกต้องนะครับจะไม่เป็นหนี้เป็นสินนะครับ ความฉลาดข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ ความฉลาดในการหาเงินนั่นเองครับ การหาเงินหรือการหารายได้ จะแบ่งออกเป็นสองแบบหลักๆด้วยกันก็คือแบบ Active Income และก็แบบ Passive Income ครับ Active Income ก็คือการสร้างรายได้ จากการ ออกแรงจากการที่เราเนี่ยเอาแรงงานเอาเวลาเอาสติปัญญาของเรา ไปแลกเงิน เช่น อาชีพลูกจ้างต่างๆอาชีพ พนักงานอาชีพข้าราชการต่างๆอยู่ในกลุ่ม Active Income และก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ เปิดธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะครับเช่นเปิดร้านกาแฟเล็กๆเปิดร้าน โชห่วยเล็กๆเปิดร้านอะไรก็ตามเปิดอู่ซ่อมรถเล็กๆต่างเนี่ยอยู่ในกลุ่ม Active Income ก็คือ คนเหล่านี้จะต้องออกไป ใช้แรงงานใช้เวลาใช้สติปัญญาในการแลกเงินถึงจะมีรายได้นั่นเองครับ เช่นกลุ่มที่ เป็นลูกจ้างรับเงินเดือนก็ต้องไปทำงานรายวันตามตารางเวลางานถึงจะมีรายได้รายวีครายเดือนเข้ามานั่นเองครับนี่คือ Active Income และก็กลุ่มที่สองเขาเรียกว่ากลุ่ม Passive Income หรือ Passive Income หรือเป็นกลุ่มที่สร้างระบบปั๊มเงินขึ้นมาให้มันทำงานแทนนั่นเองครับ ซึ่งในรายละเอียดลึกต่างๆเดี๋ยว ค่อยไปเจาะลึกกันในวิดีโอหน้าวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับซึ่งผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับ ธุรกิจอะไรบ้างที่อยู่ในกลุ่ม Passive Income ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นการนำเอาเงินไปออมไปฝากไว้ที่ธนาคาร ก็เป็น Passive Income ชนิดหนึ่งครับ ก็คือเช่นสมมติเรามีเงินเอาไปฝากธนาคาร ฝากแบบประจำ หนึ่งล้านบาทสมมตินะครับ ดอกเบี้ยธนาคารก็จะอยู่ที่ หนึ่ง บาทสมมติแล้วกันนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เราจะได้ปีละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง ก็คือเป็นเงินรายได้ที่ไหลมาเอง ก็คือเป็นดอกเบี้ย ซึ่งนำเงินไปฝากธนาคาร ธนาคารก็นำเงินไปบริหารจัดการให้มีรายได้ ก็คือปันผลให้เราเป็นในรูปของดอกเบี้ยนั่นเองครับ นี่คือหลักการคร่าวๆของรายได้แบบ Passive Income นะครับ นี่คือความฉลาดที่หนึ่งครับ ต่อไปไปดูความฉลาดด้านการเงินข้อที่สองกันครับ ความฉลาดข้อที่สองก็คือการฉลาดในการรักษาเงินที่หามาได้นั่นแหละครับ ก็คือเงินที่ไหลเข้ามาในบัญชีของเราเนี่ยไม่ว่าจะมาแบบ Active Income หรือ Passive Income ออกแรงไปทำงานแล้วได้เงินหรือฝากเงินในธนาคารแล้วมีดอกเบี้ยกลับมาต่างๆ เราจะต้องฉลาดในการรักษาก็คือนำเอาเงินนั้นมาใส่ในตะกร้า อันดับแรกก็คือใส่ในตะกร้าใบใหญ่ก่อนนะครับ เราค่อยไปซอยย่อยเป็นตะกร้าเล็กๆ ซึ่งวันนี้ผมจะมานำเสนอ ห้า ตะกร้าด้วยกันนะครับ ซึ่งมันก็คือความฉลาดข้อที่สามนั่นเองครับ ก็คือนี่ครับ ฉลาดใช้นั่นเองครับ หลังจากที่เราหาเงินมาได้ทั้งแบบ Active Income Passive Income แล้ว เราก็ฉลาดรักษาก็คือนำเงินมาใส่ไว้ในตะกร้าใบใหญ่ แล้วก็ซอยย่อยออกเป็นตะกร้าห้าใบ ตะกร้าห้าใบมันก็คือความฉลาดในการใช้ ก็คือแบ่งออกเป็นไอ้ตะกร้า ตะกร้าใบที่หนึ่งก็คือสำหรับใช้จ่ายทั่วไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นได้มา หนึ่งร้อย บาท ก็สำหรับใช้จ่าย ยี่สิบบาทนั่นเองครับ ได้มา หนึ่งพัน บาท ก็ใช้จ่าย สองร้อย บาท ได้มา หนึ่งหมื่น บาท ก็อยู่ในตะกร้าใช้จ่าย สองพัน บาทนั่นเองครับ หลักการง่ายๆคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ความฉลาดใช้ที่สองก็คือแบ่งเงินที่ได้มามาสำหรับเป็นตะกร้าสำหรับวันพิเศษ หรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามีรายได้แบบ Active หรือ Passive เข้ามาเนี่ย หนึ่งร้อย บาท เราก็เอาไปใส่ตะกร้าวันพิเศษ หรือวันฉุกเฉินเนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ บาท ถ้า หนึ่งพัน บาทก็ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งหมื่น บาทก็ หนึ่งพัน บาท สำหรับใส่ตะกร้าใบนี้นั่นเองครับ เราจะใช้จ่ายตะกร้าใบนี้ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญหรือมีวันพิเศษวันเกิด วันอยากจะเลี้ยงฉลองวันท่องเที่ยวอะไรต่างๆจะใช้ งบประมาณจากตรงนี้หรือว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา ก็ใช้งบนี้ขึ้นมาเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาบ้างเราจะป่วยเราจะไข้เราจะไม่สบายอะไรหรือเปล่าก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณตรงส่วนนี้นะครับทีนี้ฉลาดใช้ตะกร้าใบที่สามก็คือตะกร้านี้สำหรับการออม เมื่อสักครู่ครั้งแรกที่เข้ามาเราพูดถึงรายได้แบบ Passive Income คือออมไว้กับธนาคารซึ่งจะได้ดอกเบี้ยเข้ามา เพราะฉะนั้นตะกร้าใบนี้ก็สำหรับออมเช่นเดียวกันครับอาจจะออมในธนาคารแบบบัญชีพิเศษหรือจะออมใน หุ้นหรือออมในหลักทรัพย์อะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในวิดีโอถัดไปลึกๆนะครับอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับทีนี้ฉลาดใช้ ตะกร้าที่สี่ก็คือเป็นตะกร้าสำหรับทำบุญครับการทำบุญณที่นี้ ไม่ใช่เพียงแค่การ เอ่อเอาเงินไปบริจาคโน่นนี่นั่น ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับทำบุญอันดับแรกก็คือให้โฟกัสมาที่พ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก่อนครับปู่ย่าตายายของเราเนี่ยก็คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือทำกับคนในบ้านเป็นพระพรหมในบ้านก่อน แล้วค่อยไปที่วัดวาอารามแล้วค่อยไปที่สังคมต่อไปนะครับนี่คือตะกร้าใบนี้สำหรับ ทำบุญซึ่ง ผมแนะนำให้ทำกับพ่อพระในบ้านเราก่อน แล้วค่อยไปที่โบสถ์ที่วัดวาอารามที่ชุมชนที่สังคมต่างๆถัดไปนะครับ และแน่นอนครับตะกร้าใบที่ห้านี้จะขาดไม่ได้ก็คือตะกร้าสำหรับการนำไปลงทุนให้มันงอกเงยครับตะกร้านี้ก็จะ แบ่งออกมาจากรายได้เข้ามาเยอะหน่อยนะครับเพื่อที่จะนำไปบริหารจัดการให้ดีขึ้นเช่นได้มา หนึ่งพัน บาทก็หักไว้เลยห้าร้อยบาทเข้าสู่ตะกร้าลงทุนทำให้งอกเงยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นความฉลาดข้อที่สี่ก็คือนี่ครับ ฉลาดทำให้ เงินงอกเงยนั่นเองครับหลักการก็คือนำเอาเงินในตะกร้าใบที่ห้านี่แหละครับไปสร้างระบบ Passive Income ดังที่ผมจะแสดงในรูปถัดไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับนี่คือฉลาดที่หนึ่ง ฉลาดหาเงินในเบื้องต้นเราอาจจะหาเงินด้วยการ ออกแรงใช้เวลาในการแลกเงินเพื่อให้ได้ รายรับมาไม่ว่าจะเป็นรายวันรายวีครายเดือนก็ว่ากันไปซึ่งรายได้แบบนี้เขาเรียกว่ารายได้แบบ Active Income นั่นเองครับก็คือฉลาดหาเงินต่อมาครับ ก็ฉลาดรักษาเงินนี่ไงครับที่ผมบอกว่า ไปเอาเงินมากองกันไว้ก่อนเพื่อที่จะบริหารจัดการมันก่อนนี่คือฉลาดรักษาเงินแล้วก็กระจายไป เป็น ห้าช่องทางห้าตะกร้าดังนี้ครับฉลาดใช้เงินเห็นไหมครับนี่คือภาพรวมฉลาดหาเงินมีเงินไหลลงมาแล้วก็ฉลาดรักษามีตะกร้าตรงนี้สำหรับรักษานะครับมีกรวยตรงนี้แล้วก็ฉลาดใช้ซึ่งแบ่งออกเป็นห้ารูปแบบห้าช่องทางการใช้เงินก็คือนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ที่เราไล่กันมาตั้งแต่ต้นนะครับก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันพิเศษหรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออม สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการทำบุญและก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันงอกเงยขึ้นมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น เหมือนกับในรูปนี้ครับ สักครู่นะครับนี่ครับนี่ครับมันก็จะไหลวนไปวนไปอย่างนี้นั่นเองครับเห็นไหมครับฉลาดทางด้านการเงินก็ไล่กันมานี่คือ แพลตฟอร์มของความฉลาดทางการเงินครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญมากๆนะครับ ทำไมถึงบอกว่าสำคัญคือ ปัญหาหนี้สินต่างๆมากมายปัญหาเงินไม่พอใช้ต่างๆมากมายปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรามันเกิดจากการที่เราเนี่ย บริหารจัดการมันไม่ได้ มีคุณภาพมากพอครับเราจึงเกิดปัญหา บางคนก็บอกว่าเงินช็อตบ้างบางคนบอกว่าไม่มีเงินเก็บเลยบางคนบอกว่าไม่มีเงินออมไม่มีเงินลงทุนอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ ปัญหาด้านการเงินมาเป็นใหญ่ในชีวิตเรานั่นเองครับเพราะฉะนั้น เราจึงต้องมีความฉลาดทางด้านการเงินหรือเรียกว่า ความฉลาดสี่ด้านในด้านการเงินนั่นเองครับก็คือฉลาดหาเงิน ฉลาดรักษาเงินฉลาดใช้เงินก็คือแบ่งเงินออกเป็นห้าตะกร้าแล้วก็ฉลาดทำให้มันงอกเงยซึ่ง ประเด็นที่สำคัญก็คือตะกร้าใบที่ห้านั่นเองครับคือทำยังไงให้ รายได้ของเรามันงอกเงยขึ้นมาก็คือนำเอาตะกร้าใบเนี้ยไปสร้างเป็นระบบสร้างรายได้แบบ passive income นั่นเองครับ นอกจากนี้ผมยังมี เรื่องราวดีๆที่จะมอบให้กับทุกท่านนะครับก็คือนี่ครับ ผมมีหลักสูตรพิเศษที่จะมอบให้กับทุกท่านที่ติดตามวิดีโอผมก็คือหลักสูตร ฟรีนะครับเจ็ดวันฉันจะเป็นเศรษฐีมันเป็นเรื่องของการ ปรับแนวคิดทัศนคติมุมมองเกี่ยวกับการสร้างรายได้ของเราเกี่ยวกับการหาเงินของเราเกี่ยวกับหลักคิดของเศรษฐีเขาคิดยังไงเขามองวิธีการหาเงินยังไงนะครับและแน่นอนครับหลักสูตรเนี้ยฟรีครับซึ่งมีทั้งนี่ครับ มีทั้ง อีบุ๊ก นี่ครับ ebook เจ็ดวันฉันจะเป็นเศรษฐี แล้วก็มีพอดแคสต์ก็คือเป็นเอ่อ เป็นเหมือนเสียงบรรยายปรับแนวคิดต่างๆที่บรรยายเนื้อหาที่อยู่ใน ebook เจ็ดวันฉันจะเป็นเศรษฐีนี่เองครับมอบให้กับทุกท่านฟรีๆเลยครับมอบให้กับทุกท่านฟรีๆซึ่งทุกท่านสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ครับ สักครู่นะครับ ทุกท่านสามารถ ดาวน์โหลดได้ตรงนี้ครับนี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซเว่นเวย์ทูริช ดอท คอม นั่นเองครับทุกท่านสามารถไปลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลด ebook แล้วก็ Podcast ทั้งแปดตอนแน่ได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซเว่นเวย์ทูริช ดอท คอม นั่นเองครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์ พลพลัสศรีละไมหรืออาจารย์โจโจ้จินตวีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดู วิดีโอของผมมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตและก็ใช้ความสุขนำทางครับสวัสดีครับ